ก็พรานอีสานเนื้อครับมื้อนี้ ยิงปลาครับ เนี่ยมองไม้นะครับต้นไม้สูงๆเลยมื้อนี้ ยิงปลายามแลงครับ ไม้โล่งๆครับบ่จะมีปลาบ่ โอ้ครับ ไปหมดแล้ว เลี้ยวไปเลย ไปเคียงบ่
ตัวทำปลามึง
เฮ้ยคัก อย่างเกลือ
ยิ่งไปเชียงหัว
โอเคครับมาลงกันครับผม โอ้
ปืนขึ้นนะครับ
บริไทยตอนนี้ครับ ตายอีกแล้ว เต็มๆครับว่าซั่น
ไป
จัก
คือตัวเดียว
โอ้อยู่ครับอยู่ นี่ครับ ถ่ายถ้ำกันยากครับขึ้นน้ำกัน3คนเลยตัวเดียวโอ้ย เบิ่งเจ้าครับพี่น้อง ว่าอยากพาก โอ้ย ใส่งามครับเขามาพอดีเลย หมองมานครับขึ้นหมองนี้ไม่เคยพลาดทุกเทีย นี่ คู่เขาเซ่
ครูกับแบง ครูกับผ่านอีกคนนึง ครูเดียว
คู่เดียว โอ้จนฟงทั้งคน โอ้ยแต่การในการมีสองหมองครับผลต้นหนึ่ง ต้นผุนผ่านแบ่งเพิ่นขึ้นครับ ขึ้น
ที่ได้ปะ ครูมาใส่ทำไม
โอ้นี่ครับนี่ครับ
ครูใช่ครูอยู่
นี่
มันไม่มีนะภาษาอยู่
สุดยอดครับผมมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม
เดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับปลดปลาคนนี้ปลดปลา มันเยอะมันโจกดากมันยัง Nope. โอเคครับเดี๋ยวลงไปปลดปลาครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนต้นมา เดี๋ยวไปเบิ่งทางวิวผ่านแบ่งนะครับนี่ครับ สภาพไม้นะครับเนาะ โล่งๆครับต้นไม้สูงๆต้นนี้เริ่มครับมันหมากอิหยังนี่หมากมันครับ นี่ครับกลางกล่องนี่ครับหมากมันจักต้นอิหยังบุโห
ตัวงามแห้งมาต้น
ใช่
นี่แล้ว
งามเด้อ นี่ตัวงามเลย นี่ครับ น้องอาร์มครับสมาชิกใหม่เพิ่นกำลังมา ไปปลดแล้วครับทำหน้าที่ปลดแล้ว <laughs> ผมก็ทายซื้อครับไม่มีประโยชน์หยังดอกผมมันยินทายซื้อนี่ ทริปที่แล้วก็ยิงปลาคอออกจากบ่อครับทริปที่แล้ว น้ำมันถึง
อยู่นี่
คลิปนี้ยิงปลาธรรมชาติ นี่ครับเป็นตั้งขางมันจะเป็นบัวนะครับ นี่ครับโล่งๆเลย เพราะน้ำมันถึงนะครับนี่น้ำมันท่วม
ปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำบอก
น้ำมันถึงตอนนี้ ก็จะมาดักพวกปลาหน่อยไปยังครับ พอดีเลย ครับรุ่นตัวต่อไปเลยครับผม ประหยัดปลด ปลด น้ำปลดแล้วครับ โอเคครับเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม ครับเดี๋ยวจะไปขึ้นอีกต้นหนึงครับ นี่ครับน้ำเพียงแข็ง นี่เป็นบ่อครับ น้ำแม่น้ำมันถึงพอดีครับ นี่ครับเดี๋ยวเป็นอยู่นี่แล้วนี่ ยิ่งยัง โอเคเหรอ ผมหมอ
มองเดี๋ยวไม่ขึ้น
เห็นเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นต้นใหม่ครับ นี่ครับปลาหมอครับใส่ใหญ่ๆเลยเป่งๆครับผม อยากขึ้นต้นใหม่ก่อน นี่ครับ อยู่กับผ่านแบ่งไว้ก็เอาขึ้นต้นใหม่เรียบร้อยครับ ยิงปลาเข็งครับพุ่นแล้วขึ้นอยุริมพุ่นแล้ว ถืออยู่บ่
วันนี้
ฮะ โอ้ถืออยู่ครับถือครับ นี่ครับนี่ครับผม แต้มสองครับปลาเข็งมือนี่ โอ้แสงงามครับผมเขาจุดตายเลยหัว ถือหัวพร้อม
หัวความ
เพื่อแนวไหนคือถือกวะ
เรื่อง3 นิ้ว
จุดตายเลยนี่เพื่อลงอ่ะบ่ เพื่อลงไป3 นิ้วบ่
เราหาอย่างนี้
ใส่ อ๋อถือเลย เรียงลูกมันลอย
สูง
ลูกบริเวณน้ำล่างไงนี่ นี่ครับปืนกับเป็นปืนเตี่ยทิปที่แล้วครับที่ผมรีวิว ปืนงบราคาประหยัดครับไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมหน่อยครับ ซื้อมาประกอบเอง ผม ตื่นจริงถือคู่อยู่บ่ นี่ครับคู่อยู่ข้างหลัง นี่ครับผมเต็มสองครับ ปลาหมอ ลักไว้ที่ละ เบอร์พ่อแม่ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวห่างปืนรุ่นตัวต่อไปครับผม โอ้ไปยัง ฮะ ไปยังเกาะ
พอ
พอติ เก็บเกือบไทยบ่ทันครับช็อตยิงหัน ถือกันบ่นี่
ถืออยู่มั้ง
ถือกันลอยมาแนวนี้นี่ครับนี่ครับ โอ้ยบ่อยากพากเต็มหัวจุดตาย ประคอใส่งามเลยตัวนี้นะ โอ้ประคอครับ ผมก็ลงบ่ได้ครับผมขึ้นสูง
Nope.
โอ้นี่ครับใส่งามเลยครับผม โอ้นี่ครับ ไม้นี่ครับบ่มีที่ฝัง โอ้เต็มหัวเลยว่ะว่าทานอย่างดีว่ะ เฮ็ดช็อตได้นี่ เนี่ยว่าจะมาดักปลาเข็งกับปลาคอเขา คอ แม่น้ำครับใส่งามๆเลย โอ้รายการครับ จะบ่เต้นจะคู่บ่แพง
เดี๋ยว
หักงาใหม่ยัดไว้ เหี้ยครับผมกับขออนุญาตบ่ลงนะครับเด้อ ถ่ายขึ้นยากลงยาก โอ้ใส่ แทกแขนดู
เดี๋ยวโลมั่งนี่
แม่ง โอ้คักเลย แทกแขนดู โอ้ใส่งามครับ ว่าอยู่กับบ่เห็นมันไล่กัดปลาหน่อยอยู่ทางผลยุงครับ โอ้ครับนี่บ่แขนอีก เอาไว้ก็เอาหญ้ายัดนี่ครับ หญ้ายัด
อืม
ไปซ้ำ คือ
ถืออยู่บ่บ่ถือ ถืออยู่บ่
จักแล้ว เอ็นคืออยู่หม้องเก่า
บ่ถือ
โห
ถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่ถืออยู่ อามขึ้นต้นไม้แล้วบ่ อามขึ้นต้นไม้แล้วบ่ เดี๋ยวสิขาดอยู่ให้บักอามเศร้า
อยู่ทางตัวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันข้างเงี้ยงนี่นั่น
โอ้มันสอดอยู่
สอดสนั่นนะ ที่ได้แล้ว
แท่งสอดไปด้วย
ดึงออกเยอะดึงออกมา
ดึงหมออกแท่งสอดไปเลยสอดรุดเลย
ใส่งามครับใส่งาม นี่ครับสำหรับไม้ครับได้เรื่อยๆครับ ตรงนี้เด็ดอีหลี นี่จะเป็นคลองน้อยๆไปนี่ครับ ไปนี่เลย ตัวก็เป็นบ่อ ตัวนี้เป็นบ่อครับ น้ำมันถึงบ้านน้ำแม่น้ำถึง
ได้หรอบ่ ดึงเลย
โอเคลงไปปลดครับ <laughs> สอดมาอีกยักไปยักมาบ้าน
ไฟจุดบัตร
โอเคครับผมปลดปลาครับผม
โอ้แย่งคนละบาท
เอา
หัว
โอเค แก้วโอเคครับสำหรับทริปยิงปลาเข็งครับนี่ครับหัวงานที่ได้ โอ้ยหัวหันเวลาแล้ว นี่ครับพอได้กินแรงครับผม นี่ครับผม ได้ไม้ใหม่แล้วครับมองนี้ครับไม้ใหม่ต้นไม้งามแห้ง เที่ยวนาเสดียนครับ นี่ครับ สำหรับทริปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสำหรับทีมปลาหมอ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ